กลับเข้าสู่ข่าวเที่ยงรอบกรุงนะครับในช่วงนี้เราจะมากันที่ข่าวสารในแวดวงเศรษฐกิจครับ
เริ่มต้นกันที่กรมการค้าต่างประเทศนะคะเตรียมแผนการระบายข้าวด้วยโครงการอัตลักษณ์ข้าวไทยเพื่อสร้างความเชื่อมั่นความรู้ความเข้าใจทั้งเชิงพาณิชย์หวังส่งออกข้าวคล่องตัวในตลาดโลกค่ะ นางดวงพรรอดพยาอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะคะเผยราคาข้าวปัจจุบันที่ตกต่ำลงมาเป็นผลมาจากภาวะในตลาดโลกซึ่งเป็นทุกพืชพันธุ์ค่ะเนื่องจากผลผลิตออกสู่ตลาดจำนวนมากสถานการณ์ราคาข้าวขณะนี้จึงต้องเอนไปตามกลไกทางตลาดเนื่องจากเศรษฐกิจโลกภาพรวมยังไม่ฟื้นตัวดีนักการซื้อจึงน้อยลงแต่ภาพรวมยังส่งผลดีต่อตลาดข้าวไทยเพราะราคาใกล้เคียงกับคู่แข่งทำให้ไทยมีความสามารถในการแข่งขันซึ่งการส่งออกข้าวของไทยตั้งแต่ต้นปีจนถึง 2 พฤศจิกายนส่งออกได้รวมกว่า 8,400,000 ตันคาดว่าการส่งออกข้าวปีนี้จะเป็นไปตามเป้าหมายที่ 9,500,000 ตันค่ะส่วนปีหน้าคาดว่าการส่งออกข้าวจะได้ไม่ต่ำกว่า 9 ล้านตันแม้ว่าราคาข้าวขณะนี้ยังไม่สูงมากแต่จากมาตรการภาครัฐที่เข้ามาช่วยเหลือเชื่อว่าแนวโน้มราคาหลังจากนี้น่าจะดีขึ้นและข้าวหอมมะลิของไทยคุณภาพดีจะสามารถส่งออกได้ในราคาประมาณ 20,000 บาทขึ้นไปต่อตันสำหรับการระบายข้าวช่วงนี้ยังชะลอออกไปก่อนเพราะผลผลิตข้าวฤดูกาลใหม่กำลังเริ่มออกสู่ตลาดจำนวนมากนอกจากนี้กรมการค้าต่างประเทศยังได้จัดทำโครงการอัตลักษณ์ข้าวไทยทางเลือกใหม่สู่ความยั่งยืนซึ่งจะมีการจัดทำฐานข้อมูลความรู้เกี่ยวกับข้าวไทยในทุกมิติเพื่อสร้างความเชื่อมั่นความรู้ความเข้าใจทั้งเชิงพาณิชย์เพื่อส่งเสริมการส่งออกการบริโภคและการตลาดเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจตรงกันซึ่งจะส่งผลดีต่อการซื้อขายข้าวอีกด้วยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับเตรียมจัดหาเส้นทางท่องเที่ยวตามรอยพระบาทเพิ่มเติมนอกเหนือจาก 70 เส้นทางเดิมที่ได้วางแผนกันไว้เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวในประเทศมากยิ่งขึ้นครับ นางสุจิตราจงชาญสิทโธ รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เปิดเผยว่าได้สั่งการให้ผู้อำนวยการภูมิภาคททท.ทั้ง 5 ภูมิภาคไปทำการหาเส้นทางท่องเที่ยวในประเทศอันเป็นเส้นทางตามรอยพระบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาเพิ่มเติมนอกเหนือจากเส้นทางแหล่งท่องเที่ยว 70 เส้นทางเนื่องจากในบางแหล่งท่องเที่ยวไม่สามารถรับนักท่องเที่ยวได้จำนวนมาก โดยเบื้องต้นแนวคิดของเส้นทางใหม่เพิ่มเติมอาทิเส้นทางท่องเที่ยวตามแรงบันดาลใจจากภาพถ่ายและภาพวาดของท่านตามรอยมหัศจรรย์ความงามจากดินน้ำลมไฟที่พ่อสร้างเป็นต้น ทั้งนี้ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน ทางททท.จะมีการประชาสัมพันธ์เส้นทางเพิ่มเติมดังกล่าว ภายใต้แผนส่งเสริมการตลาดท่องเที่ยวในประเทศ โดยเบื้องต้นจะใช้รูปแบบเดียวกับแคมเปญท้าเที่ยวข้ามภาค ซึ่งเป็นแผนการตลาดท่องเที่ยวในแบบประเทศเดิม แต่จากนี้จะมีการทำภารกิจที่เที่ยวข้ามภาคที่เดิมกำหนดไว้ 8 หมวด และจะเพิ่มกระเป๋าภารกิจหมวดที่ 9 ลงไป ให้มีภารกิจท่องเที่ยวตามรอยพระบาท ซึ่งในปี 2560 ตลอดทั้งปี ทางททท.จะปรับแผนและหันมาทำตลาดในภารกิจหมวดที่ 9 ให้มากที่สุด ทดแทนหมวดอื่นๆ นอกจากนี้ทางททท.ยังเตรียมหารือกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวในเขตพื้นที่กรุงเทพ ในการจัดหาโปรโมชั่น เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนคนไทยที่ตั้งใจเดินทางมากราบสักการะพระบรมศพ เบื้องหน้าพระบรมโกศพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้เดินทางท่องเที่ยวและจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่กรุงเทพมหานครต่อ เป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายต่อหัว ด้านการท่องเที่ยวให้เพิ่มขึ้น ตามนโยบายของททท.ด้วยครับ
มาที่ทางด้านบริษัท TOT จำกัดนะคะยืนยันว่าจะยังคงให้บริการตู้โทรศัพท์สาธารณะต่อไปเพราะถือเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของประชาชนค่ะ การเข้ามาของโทรศัพท์มือถือเป็นสาเหตุหลักทำให้การใช้งานตู้โทรศัพท์สาธารณะลดจำนวนลงค่ะซึ่งสถิติการใช้งานพบว่าปัจจุบันมียอดการใช้รวมทั้งประเทศประมาณ 30 ล้านบาทลดลงจากช่วงที่มีการใช้งานตู้โทรศัพท์สาธารณะมากที่สุดหลายเท่าตัวด้านนายสมหมายสุขสุเมฆสำนักขายและบริการลูกค้านครหลวงที่ 4 ระบุนะคะว่าแม้การใช้งานจะลดลงจนเรียกได้ว่าเข้าสู่ยุคตกต่ำของตู้โทรศัพท์สาธารณะแต่บริษัท TOT จำกัดยืนยันว่าจะยังให้บริการกับประชาชนต่อไปตามพระราชบัญญัติการประกอบกิจการโทรคมนาคมพุทธศักราช 2544 ที่ระบุว่าระบบสื่อสารโทรคมนาคมของชาติต้องบริการประชาชนได้อย่างทั่วถึงครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศปัจจุบันมีตู้โทรศัพท์สาธารณะกว่า 120,000 เครื่องกระจายอยู่ทั่วประเทศไทยหลังจากนี้จะทยอยลดลงเพื่อให้สอดคล้องกับการใช้งานของประชาชนค่ะ
มากันที่ข่าวสารในแวดวงต่างประเทศกันบ้างนะครับ ทางรัฐบาลอังกฤษและสหรัฐผิดหวังต่อการที่จีนสั่งห้ามนักการเมืองของพรรคเรียกร้องอธิปไตยในฮ่องกงนะครับทำหน้าที่สมาชิกสภานิติบัญญัติโดยเรียกร้องให้รัฐบาลปักกิ่งรักษาสัญญา1ประเทศ2ระบบด้วยครับ กระทรวงการต่างประเทศสหราชอาณาจักรออกแถลงการแสดงความวิตกกังวลเกี่ยวกับมติของสภาประชาชนแห่งชาติหรือ NPC ซึ่งเป็นคณะกรรมการสูงสุดด้านการใช้อำนาจนิติบัญญัติของจีนที่ห้ามการปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภานิติบัญญัติหรือเลคโคของนางสาวเหยาหวายชิงและนายซิกตัสเหลียงสมาชิกพรรคการเมืองอย่างสไปเรชั่นจากกรณีที่ทั้งสองคนปฏิเสธกล่าวคำว่าจีนและเปลี่ยนถ้อยแถลงในคำปฏิญาณตนเป็นฮ่องกงไม่ใช่จีน เนื้อหาในแถลงการระบุว่ารัฐบาลสหราชอาณาจักรเคารพอำนาจของ NPC ในการตีความกฎหมายพื้นฐาน Basic Law ของฮ่องกง แต่ขอเรียกร้องให้ทั้งแผ่นดินใหญ่ คณะผู้บริหารฮ่องกง และนักการเมืองของฮ่องกงทุกคนที่มาจากการเลือกตั้ง หลีกเลี่ยงการแสดงออกที่อาจจะเป็นการกระตุ้นให้สถานการณ์ยิ่งตึงเครียด หรือส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของทุกฝ่าย ที่มีต่อหลักการพื้นฐาน 1 ประเทศ 2 ระบบ ขณะที่นายมาร์คโทเนอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ กล่าวในช่วงหนึ่งของการแถลงแสดงความผิดหวังต่อการที่จีนแทรกแซงกิจการเมืองภายในของฮ่องกง และกล่าวว่าสังคมที่เปิดกว้างภายใต้นโยบายพื้นฐานของรัฐบาล ที่เป็นไปตามกฎหมายพื้นฐาน มีความจำเป็นต่อการสร้างความรุ่งเรือง และพัฒนาฮ่องกงให้เดินหน้าต่อไป อย่างไรก็ตามครับนายหลี่เฟยโฆษก NPC กล่าวว่าจุดยืนของที่ประชุมที่มีต่อสถานการณ์ในฮ่องกงหนักแน่น และจะไม่มีการมอบความปราณีให้กับการแสดงพฤติกรรมต่อต้านเช่นนี้ พร้อมทั้งเตือนกลุ่มนักการเมืองรุ่นใหม่ซึ่งต้องการอิสรภาพและอธิปไตยจากแผ่นดินใหญ่ ว่าให้ไปทำความเข้าใจให้ดีกว่านี้ ต่อนโยบายของแผ่นดินใหญ่ที่มีต่อฮ่องกง ดินแดนที่เคยอยู่ภายใต้อาณานิคมของสหราชอาณาจักร และรัฐบาลปักกิ่งได้รับมอบคืนเมื่อปี 2540 หลังครบสัญญาเช่า 99 ปี แต่ทั้งสองประเทศยังมีข้อตกลงร่วมกันคือการมอบสถานภาพพิเศษ ให้แก่ฮ่องกงเป็นเวลา 50 ปี หรือจนถึงปี 2590 ครับ
ด้านนักวิทยาศาสตร์ชาวอินเดียนะคะคิดค้นเชื้อเพลิงเหลวจากขยะพลาสติกหวังว่าจะช่วยแก้ปัญหาพลาสติกล้นประเทศและปัญหาการขาดแคลนเชื้อเพลิงราคาถูกค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ในรัฐเกราลาของอินเดียเริ่มการเติมเชื้อเพลิงซึ่งทำมาจากขยะพลาสติกลงในมอเตอร์ไซค์ของตนเองชายคนนี้อ้างนะคะว่าผลิตเชื้อเพลิงได้โดยอาศัยเทคโนโลยีแบบง่ายๆด้วยการใช้ความร้อนเพื่อให้โมเลกุลสลายตัวและแปลงพลาสติกเหลือใช้เป็นเชื้อเพลิงเหลวราคาถูกนักวิทยาศาสตร์ท่านนี้ระบุค่ะว่าเขาได้ตั้งโรงงานขนาดเล็กไว้ภายในศูนย์วิทยาศาสตร์ซึ่งสามารถจัดการกับขยะพลาสติกได้ 5 กิโลกรัมต่อครั้งและยังอ้างว่าขยะพลาสติก 1 กิโลกรัมสามารถสกัดเป็นเชื้อเพลิงได้เกือบ 900 มิลลิเมตรและยังสามารถกลั่นบริสุทธิ์ได้อีกด้วยทั้งนี้น้ำมันเชื้อเพลิงที่ผลิตจากขยะพลาสติกของนักวิทยาศาสตร์รายนี้ก็จะไม่ก่อให้เกิดมลพิษและใช้งบประมาณเพียง 10 รูปีหรือประมาณ 5 บาทต่อการผลิตน้ำมันเชื้อเพลิง 1 ลิตรอย่างไรก็ตามในปี 2015-2016 อินเดียต้องนำเข้าน้ำมันดิบมากกว่า 200 ล้านตันรวมถึงต้องจัดการกับขยะจำนวนมากโดยกระทรวงสิ่งแวดล้อมของอินเดียระบุว่าในแต่ละวันอินเดียมีขยะพลาสติกมากกว่า 15,000 ตันและมีขยะอีก 6,000 ตันที่ยังไม่ได้เก็บค่ะ
ซาอุดิอาระเบียนะครับประกาศงดส่งน้ำมันให้อียิปต์โดยไม่มีกำหนดนะครับโดยบ่งชี้ถึงความแตกแยกร้าวลึกระหว่างประเทศที่ร่ำรวยที่สุดและประเทศที่มีประชากรมากที่สุดของโลกอาหรับนะครับอันเป็นผลพวงจากสงครามในซีเรียและเยเมนครับ อียิปต์นะครับเตรียมซื้อน้ำมันจากตลาดโลกในเดือนพฤศจิกายนหลังจากบริษัทซาอุดิอารามโกของซาอุดิอาระเบียงดส่งน้ำมันให้อียิปต์ติดต่อกัน2เดือนและทางการซาอุแจ้งแก่อียิปต์ว่าการส่งผลิตภัณฑ์น้ำมันภายใต้ข้อตกลงช่วยเหลือมูลค่า 23,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐจะระงับโดยไม่มีกำหนดนะครับ โดยความเคลื่อนไหวล่าสุดของซาอุประเทศผู้ผลิตน้ำมันยักษ์ใหญ่ มีขึ้นขณะที่2ประเทศเกิดความขัดแย้งอย่างหนักจากปัญหาสงครามการเมืองในซีเรียซึ่งอียิปต์ขยับเข้าใกล้รัสเซียผู้สนับสนุนรายสำคัญของประธานาธิบดีบาซาอัลอาซาดผู้นำซีเรียนะครับขณะที่ซาอุต่อต้านอาซาดเหมือนพันธมิตรสหรัฐ โดยซาอุดิอาระเบียตกลงจะจัดส่งผลิตภัณฑ์น้ำมันกลั่นให้อียิปต์เดือนละ 700,000 ตันเป็นเวลา 5 ปีระหว่างการเสด็จเยือนอียิปต์ของกษัตริย์ซัลมานบินอับดุลลาซิสแห่งซาอุดิอาระเบียในเดือนเมษายนปีนี้ แต่การขนส่งยุติลงเมื่อต้นเดือนตุลาคมขณะที่ความตึงเครียดที่เคยอยู่ในมุมมืดปะทุเปิดเผยนะครับ โดยซาอุดิอาระเบียให้ความช่วยเหลือและให้สินเชื่อมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐแก่อียิปต์นับตั้งแต่ประธานาธิบดีอับเดลฟัตตาเอลซิซีของอียิปต์โค่นล้มรัฐบาลของประธานาธิบดีโมฮัมเหม็ดมอร์ซีที่มีกลุ่มเคร่งศาสนาหนุนหลังในปี 2556 ขณะที่เอลซิซียังดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับ โดยความตึงเครียดระหว่างซาอุดิอาระเบียกับอียิปต์นะครับยังเกี่ยวพันกับความไม่เต็มใจของฝ่ายหลังที่จะส่งทหารราบเข้าร่วมกองกำลังพันธมิตรอาหรับนำโดยซาอุดิอาระเบียเพื่อต่อสู้กับกลุ่มกบฏฮูตีของชาวนิกายชีอะห์ในประเทศเยเมนด้วยครับ
ช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามข่าวสารในแวดวงกีฬากันบ้างค่ะ ไปเริ่มต้นกันที่ความเคลื่อนไหวทีมชาติไทยนะคะชุดเตรียมแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 12 ทีมสุดท้ายโซนเอเชียและฟุตบอล AFF Suzuki Cup 2016 โดยทัพช้างศึกค่ะได้เดินทางมาเก็บตัวที่แคมป์กิเลนวัลเล่ที่จังหวัดนครราชสีมาระหว่าง 29 ตุลาคมจนถึง 13 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้นำลูกทีมลงฝึกซ้อมเป็นการติวเข้มเรื่องแท็กติกวิธีการเล่นใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงซึ่งขาดเพียงนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมที่ได้รับบาดเจ็บที่หัวไหล่จนต้องถอนตัวและเดินทางกลับจากแคมป์ไปค่ะซึ่งหลังเสร็จสิ้นการฝึกซ้อมเฮดโค้ชทีมชาติไทยเผยนะคะว่าการซ้อมแท็กติกวิธีการเล่นพยายามสับเปลี่ยนผู้เล่นให้หมุนตำแหน่งกันได้โดยทั่วไปทุกคนเข้าใจระบบวิธีการเพียงแต่เราต้องการหา 11 ผู้เล่นชุดแรกให้ได้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทีม ส่วนเรื่องของต้นนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมก็เป็นที่น่าเสียดายทำให้เราต้องพักนักกีฬาทางสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเองก็มีความห่วงหากฝืนให้นักกีฬาซ้อมต่ออาจเสี่ยงเรื่องอาการบาดเจ็บเพิ่มเป็นโอกาสของคนอื่นที่ต้องเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดเพราะคงไม่อยากให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกในเรื่องของการเรียกผู้เล่นมาเสริมนั้นคงไม่มีแล้วเพราะเรามี 28 คนอยู่แล้วและแต่ละสโมสรก็ยังไม่ได้เข้าแคมป์เก็บตัวเลยตัวที่มีอยู่ก็สามารถทดแทนกันได้ไม่ว่าจะเป็นอดิศรพรหมรักษ์หรือว่าณัฐพลมาลาพันธ์ค่ะ
ทางสิงโตคำรามนะครับเรียกตัวเครสเวลฟิกฟอร์สนะครับเข้ามาเสริมทัพหลังริงวอเตอร์ฟอสเตอร์ขอถอนตัวครับ แกเรต เซาเกตนะครับกุนซือชั่วคราวของทีมชาติอังกฤษตัดสินใจเรียกตัวอารอนเครสเวลฟูลแบ็กจากสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดและจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับโกดาวรุ่งจากสโมสรซันเดอร์แลนด์มาเสริมทัพสิงโตคำรามทำให้ทั้งสองคนมีชื่อติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกครับ หลังจากที่แดนนี่ดริงวอเตอร์นะครับกองกลางจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้กับเฟรเซอร์ฟอสเตอร์ผู้รักษาประตูจากสโมสรเซาท์แฮมป์ตันต้องขอถอนตัวออกไปเนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บทำให้เซาเกตตัดสินใจเรียกเครสเวลวัย 26 ปีกับพิกฟอร์ดวัย 22 ปีมาร่วมทีมแทนที่เพื่อเป็นกำลังเสริมในแมตช์ที่อังกฤษจะลงเตะนัดศึกสายเลือดกับวิสกี้สกอตแลนด์ในศึกฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม F ที่จะดวลแข่งกันในวันศุกร์นี้ครับ
ปิดท้ายกันที่อาซูรี่นะคะไม่มีมาคิซิโอ แกเบียดินี บาซายีที่นัดกันบาดเจ็บลงดวลแข้งอินซีเล็กและลิกเทนสไตน์ค่ะ ชีอันปิเอโร เวนตูรากุนซือทีมชาติอิตาลีได้ออกมาเปิดเผยค่ะว่าอาซูรี่จะขาด 3 ผู้เล่นตัวเก่ง เคลาริโอ มาคิซิโอ มาโนโล แกเบียดินี และอันเดรีย มาซายีที่นัดกันบาดเจ็บทำให้พลาดลงสนามช่วยทีมในเกมที่พบกับลิกเทนสไตน์ศึกฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม G เสาร์นี้นะคะรวมถึงเกมอุ่นเครื่องกับอินซีเล็กเยอรมนีในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ทั้งนี้เวนตูราได้เรียกตัวโรแบร์โต จักเรดินีมิดฟิลด์วัย 22 ปีจากสโมสรอตาลันตาและอาร์มันโด อิโซกองหลังวัย 24 ปีจากสโมสรเจนัวมาเสริมทัพแทนที่โดยอิโซนั้นเป็นการติดทีมชาติอิตาลีครั้งแรกของเขาค่ะ
ครบถ้วนทุกประเด็นข่าวสารในข่าวเที่ยงรอบกรุงในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมครับช่องของเราเมืองหลวงของเราทุกเรื่องราวของกรุงเทพมหานครเกิดขึ้นที่นี่ MetroTV โทรทัศน์มหานคร PSI 221 สำหรับวันนี้นะครับคุณปาจรีสวนสินพงษ์และผมอรุชาสวัสโสต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ